เกษตรทำเงินนะครับจะพาไปดูเทคนิคของเกษตรกรที่เขาเลี้ยงหมูหลุมเลี้ยงยังไงให้หมู
จ้ะ หัวเราะมีความสุข
<laughs> ถูกต้องทำยังไงนั้นติดตามพร้อมกันเลยในช่วงเกษตรทำเงิน
เกษตรทำเงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่ายๆ ด้วยแนวโน้มความต้องการเนื้อหมูที่มีเพิ่มมากขึ้นการเลี้ยงหมูให้เติบโตเร็วและไม่เป็นโรคก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เกษตรกรให้ความสำคัญเพราะเลี้ยงให้ดีรายได้ก็ดีงามตามไปด้วยนะครับ
ผู้บริโภคเนี่ยมีความเข้าใจนะครับในเรื่องของสุขภาพ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยสถานประกอบการก็หันมาใช้เนื้อหมูที่เป็นออร์แกนิกหรือธรรมชาติมากขึ้น
ที่นี่เกษตรกรเขามีพื้นฐานที่ดีในการทำระบบฟาร์มอยู่แล้วนะครับและยังปรับปรุงเพิ่มด้วยการหาวัสดุทางธรรมชาติมารองพื้นปูนถือว่าเป็นโชคดีของผู้บริโภคแล้วนะครับที่ฟาร์มขนาดกลางเขางดใช้ยาปฏิชีวนะและวัคซีนแล้วก็เน้นมาปรับเปลี่ยนมาใช้วัสดุรองพื้นจากธรรมชาติมากขึ้นครับ ชวนชาวตลอดข่าวมาที่หมูหลุมดอนแร่ฟาร์มอยู่ที่ตำบลดอนแร่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีมาพบกับเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูหลุมที่หาวิธีช่วยลดต้นทุนการเลี้ยงและหมูเนี่ยยังมีสุขภาพที่ดีด้วยนะครับ สุขภาพของหมูที่ดีขึ้นส่วนหนึ่งมาจากการปรับเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงใหม่ด้วยนะครับทั้งลดจำนวนหมูต่อคอกเดิมเนี่ย1คอกเลี้ยง8ตัวปรับให้เหลือเลี้ยงหมูคอกละ6ตัวเท่านั้นครับทั้งปรับเปลี่ยนวัสดุในรองก้นหลุมในคอกจากแกลบมาเป็นเปลือกมะพร้าวน้ำหอมครับ ปรับเปลี่ยนแล้วผลดีที่ตามมามีอะไรบ้างครับพี่สุพจน์
หมูไม่เครียดเนี่ยก็จะมีผลในเรื่องของ การป้องกันโรค ASF โดยไม่ต้องใช้ยานะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือทำให้หมูเนี่ยโตเร็วขึ้นมากเลยนะครับ
พี่สุพจน์ครับข้อดีของเปลือกมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
เปลือกมะพร้าวที่ได้มานะครับก็ หมูก็จะแทะเล่นนะครับหมูเนี่ยจะมีโรคอยู่แค่2โรคแล้วโรคท้องเสียนะครับกับโรคระบบทางเดินหายใจนะครับปรากฏว่าโรคอาการท้องเสียต่างๆเนี่ยมันกลับลดลงเราก็คิดว่าไอ้มะพร้าวเนี่ยน่าจะมีคุณสมบัติที่ป้องกันโรคนะครับเนื่องจากมีสารเทนนินที่มีรสฝาดผมคิดว่าน่าจะทำช่วยให้อาการโรคท้องเสียเนี่ยลดลงได้
หมูในฟาร์มปลอดภัยไร้โรคเกษตรกรก็ชื่นใจแล้วครับใช้เวลาเลี้ยงขุนจาก4เดือนลดเหลือเพียง3เดือนก็สามารถจำหน่ายได้แล้วครับที่นี่นะครับมีกระบวนการเลี้ยงหมูแบบครบวงจรตั้งแต่การผลิตแบบลดต้นทุนการดูแลและการแปรรูปแต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดเขาไม่ได้สร้างรายได้แค่เนื้อหมูนะครับเกษตรกรเนี่ยยังเพิ่มรายได้จากการขายปุ๋ยที่ได้จากเปลือกมะพร้าวรองก้นหลุมผสมมูลหมูและผ่านการหมักด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์นานถึง 3-4 เดือนครับกลายเป็นปุ๋ยคุณภาพดีที่ขายได้ดี ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ โอ้โห หมูโตดี happy มีความสุข
หมูหัวเราะยังไงนะ
<laughs>
<laughs> มีความสุข <laughs> มีความสุขไหม
มีความสุข
มีความสุขเหมือนหมูดิฉันก็สบายใจ นะคะ